สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เก็บพริกกันจ้ะเก็บพริกนะคะทุกคน ไปทำกับข้าวจ้ะ นี่นะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีจ้ะอันนี้ก็สีแดงแล้วนะคะ แดงสุกแล้วค่ะ แดงสุกแล้วนะคะทุกคน เพื่อเก็บกัน แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั้นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะเก็บต้นนี้ด้วยต้นนี้ก็มีนะคะ นี่ก็สีแดงค่ะทุกคน สวยงามมากนะคะทุกคน เด็ดเอาเด็ดเอาเนาะค่ะน้องเพื่อนว่า สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เก็บพริกกันจ้ะเก็บพริกนะคะทุกคน ไปทำกับข้าวจ้ะ หาตัด ลูกแก่ๆนะคะเนาะ หาที่เขาเต็มๆแล้วนะคะที่แก่แล้วนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่จ้าทุกคน แต่ดกมากนะคะทุกคน ดกจริงๆเลยค่ะ เก็บพริกนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะคุณค่ะโอ้นะคะนี่ ตอนนี้ก็ มีไม่ค่อยเยอะเพราะเพิ่งเริ่มเป็นดอกจากทุกคนนี่ค่ะ มาเก็บพริกนะคะเช้านี้ค่ะหลังฝนตกอากาศจะ ชุ่มฉ่ำมากนะคะทุกหาตัด ลูกแก่ๆนะคะเนาะ หาที่เขาเต็มๆแล้วนะคะที่แก่แล้วนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่จ้าทุกคน ต้นนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะเก็บต้นนี้ด้วยต้นนี้ก็มีนะคะ นี่ก็สีแดงค่ะทุกคน แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั้นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ สนามพอได้มาตัดเนาะค่ะเนาะ เจ็ดดองสีกันอาจารย์เพื่อนต้นนี้ก็มีหาตัด ลูกแก่ๆนะคะเนาะ หาที่เขาเต็มๆแล้วนะคะที่แก่แล้วนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่จ้าทุกคน แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั้นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ดกมากนะคะทุกคน ดกจริงๆเลยค่ะ เก็บพริกนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะคุณค่ะ แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั้นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เก็บพริกกันจ้าเก็บพริกนะคะทุกคน ไปทำกับข้าวจ้ะ แต่คนนะดกคักจ้ะทุกคน ต้นนี้ก็ดก ต้นนั้นก็มีนะคะเก็บสีแดงก่อนค่ะทุกคนต้นนี้ก็มีอีกจ้า เก็บเขาหาตัด ลูกแก่ๆนะคะเนาะ หาที่เขาเต็มๆแล้วนะคะที่แก่แล้วนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่จ้าทุกคน นะคะนี่ ต้นนี้ก็ มีไม่ค่อยเยอะเพราะเพิ่งเริ่มเป็นดอกจ้ะทุกคนนี่ค่ะ มาเก็บพริกนะคะเช้านี้ค่ะหลังฝนตกอากาศจะ ชุ่มฉ่ำมากนะคะทุกสวยงามมากนะคะทุกคน เด็ดเอาเด็ดเอาเนาะค่ะน้องเพื่อนว่า แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั้นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะทุกคน เด็ดเอาเด็ดเอาเนาะค่ะน้องเพื่อนว่าไอ้คนนะดกคักจ้ะทุกคน ต้นนี้ก็ดก ต้นนั้นก็มีนะคะเก็บสีแดงก่อนค่ะทุกคนต้นนี้ก็มีอีกจ้า เก็บ ดกมากจ้านี่ค่ะ นี่อันนี้ต้นน้อยต้นนี้เตี้ยนะคะเนาะต้นเตี้ยก็ดกดกจ้าเพื่อนคนนะต้นนี้เตี้ยต้นนี้ก็มีจ้าต้นนี้ก็พริกกัน พริกกะเหรี่ยงป่ะจ้านี่ ก็เริ่มเป็นดอก มันจะแดงสุกก้อนนะคะเนาะมันแดงเขาก็เริ่มเก็บจ้าเพื่อน แดงแล้วก็เริ่มเก็บนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ มาเก็บพริกกันจ้า พริกดกพริกแดงเพื่อนๆเอาพริกดกงามจ้ะ พริกดก แต่ดกมากนะคะทุกคน ดกจริงๆเลยค่ะ เก็บพริกนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะคุณค่ะพริกวาสนาก็ดกมากๆนะคะที่ถ่ายเพื่อนๆดูเมื่อวานค่ะอันนี้ก็เริ่มสุกเริ่มแดงแล้วนะคะ วาสนามาเก็บพริกนะคะทุกคนค่ะ เก็บไว้ทั้งต้น วาสนาจะเก็บเอาเฉพาะที่ แก่ๆนะคะเนาะนี่ค่ะ แก่ๆก็เป็นนั่นเป็นแก่แล้วค่ะ ต้นนี้ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะเก็บต้นนี้ด้วยต้นนี้ก็มีนะคะ นี่ก็สีแดงค่ะทุกคน นี่นะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีจ้ะอันนี้ก็สีแดงแล้วนะคะ แดงสุกแล้วค่ะ แดงสุกแล้วนะคะทุกคน เพื่อเก็บกันกับข้าวนะคะเนาะ ข้าวนะคะเขาเริ่ม แดงแล้วนะคะทุกคน เริ่มแดงแล้วจ้าเริ่มสุกแล้วนะคะ พริกดกมากเลยจ้ะบอกนะคะนี่ ตอนนี้ก็ มีไม่ค่อยเยอะเพราะเพิ่งเริ่มเป็นดอกจากทุกคนนี่ค่ะ มาเก็บพริกนะคะเช้านี้ค่ะหลังฝนตกอากาศจะ ชุ่มฉ่ำมากนะคะทุกคน หลังฝนตก ชุ่มฉ่ำมากค่ะ มาดูพริกด้วยนะคะพริกดกๆสวยๆของวาสนาจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีจ้ะอันนี้ก็สีแดงแล้วนะคะ แดงสุกแล้วค่ะ แดงสุกแล้วนะคะทุกคน เพื่อเก็บกัน ดกมากจ้านี่ค่ะ นี่อันนี้ต้นน้อยต้นเตี้ยนะคะเนาะต้นเตี้ยก็ดกดกจ้าเพื่อนๆนะ ต้นเตี้ย แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั่นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาหาตัดอัน ลูกแก่ๆนะคะเนาะ หาที่เขาเต็มๆแล้วนะคะที่แก่แล้วนะคะ นี่ยังอ่อนอยู่จ้าทุกคน แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั่นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เก็บพริกกันจ้าเก็บพริกนะคะทุกคน ที่ไปทำกับข้าวจ้ะ คน หลังฝนตกชุ่มฉ่ำมากค่ะ มาดูพริกด้วยนะคะพริกดกๆสวยๆของวาสนาจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะต้น วาสนาจะเก็บเอาเฉพาะที่ แก่ๆนะคะเนาะนี่ค่ะ แก่ๆก็เป็นนั่นเป็นแก่แล้วค่ะ คน หลังฝนตกชุ่มฉ่ำมากค่ะ มาดูพริกด้วยนะคะพริกดกๆสวยๆของวาสนาจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีจ้ะอันนี้ก็สีแดงแล้วนะคะ แดงสุกแล้วค่ะ แดงสุกแล้วนะคะทุกคน เพื่อเก็บกัน คน หลังฝนตกชุ่มฉ่ำมากค่ะ มาดูพริกด้วยนะคะพริกดกๆสวยๆของวาสนาจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ มาเก็บพริกกันจ้า พริกดกพริกแดงเพื่อนๆเอาพริกดกงามจ้ะ พริกดกค่ะ งามมากจ้ะเพื่อนๆพริกไหม ดกคักดกเนี่ย แม่นหมดจ้ะพุ่นนะ ดกจริงๆเลยนะคะมาเก็บพริกนะคะวันนี้ก็หลายต้นเนาะค่ะเนาะ2-3สวยงามมากนะคะทุกคน เด็ดเอาเด็ดเอาเนาะค่ะเนาะเพื่อนว่าคน หลังฝนตกชุ่มฉ่ำมากค่ะ มาดูพริกด้วยนะคะพริกดกๆสวยๆของวาสนาจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะกับข้าวนะคะเนาะ ข้าวนะคะเขาเริ่ม แดงแล้วนะคะทุกคน เริ่มแดงแล้วจ้าเริ่มสุกแล้วนะคะ พริกดกมากเลยจ้ะ แดงนะคะเพิ่นแดงเพิ่นนั่นออกเปลือกดำๆเขาก็เก็บแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่พุ่นนะดกคักจ้ะทุกคน ต้นนี้ก็ดก ต้นนั้นก็มีนะคะเก็บสีแดงก่อนค่ะทุกคนต้นนี้ก็มีอีกจ้า เก็บต้น วาสนาจะเก็บเอาเฉพาะที่ แก่ๆนะคะเนาะนี่ค่ะ แก่ๆก็เป็นนั่นเป็นแก่แล้วค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน เก็บพริกกันจ้าเก็บพริกนะคะ ทุกคน ไปทำกับข้าวจ้ะ พริกวาสนาก็ดกมากๆนะคะ ที่ถ่ายเพื่อนๆดูเมื่อวานค่ะ อันนี้ก็เริ่มสุกเริ่มแดงแล้วนะคะ วาสนามาเก็บพริกนะคะ ทุกคนค่ะ เก็บไว้ทำ มาเก็บพริกกันจ้า พริกดกพริกแดงเพื่อนๆเอาพริกดกงามจ้ะ พริกดก สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน เก็บพริกกันจ้าเก็บพริกนะคะ ทุกคน ไปทำกับข้าวจ้ะ นี่นะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีจ้ะอันนี้ก็สีแดงแล้วนะคะ แดงสุกแล้วค่ะ แดงสุกแล้วนะคะ ทุกคน ก็เก็บกัน สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน เก็บพริกกันจ้าเก็บพริกนะคะ ทุกคน ไปทำกับข้าวจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน เช้านี้โอ้เช้านี้ฝนตกชุ่มฉ่ำค่ะทุกคน วาสนาจะมาเก็บพริกนะคะ มาเก็บพริกแล้วก็มาดูความชุ่มฉ่ำด้วยนะคะ